ชั้นเรือ Admiral Gorshkov เป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงล่องหน ปฏิบัติภารกิจ 3 มิติ มีความสามารถโจมตีระยะไกล ทำสงครามต่อต้านเรือดำน้ำ ต่อต้านอากาศยาน และปฏิบัติภารกิจคุ้มกันเรือดำน้ำ การออกแบบที่มีส่วนเพิ่มเติม รองรับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอน ขีปนาวุธดอนคาลิป และขีปนาวุธต่อต้านเรือรบโอนิก ประสิทธิภาพที่มาพร้อมการติดตั้งท่อยิงขีปนาวุธมากถึง 48 ท่อยิง ปืนหลักปืนใหญ่ต่อต้านเรือรบ Amethyst Arsenal A192M ขนาด 130 มิลลิเมตร 1 แท่นยิง ระบบอาวุธสกัดกั้นขีปนาวุธระยะประชิดปาลัส CIWS ขนาด 30 มิลลิเมตร 2 แท่นยิง แท่นยิงตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำพาเขต NK 2 แท่น แท่นละ4ท่อยิง